สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของโครงงานนวัตกรรมนะครับว่ามันคืออะไรนะครับวันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกของการที่เราจะลงมือทำโครงงานนวัตกรรมกันก็คือขั้นของการระบุปัญหานะครับ ขั้นของการระบุปัญหานั้นเมื่อนักเรียนได้ดูท่านผู้ปกครองได้ดูนะครับจากขั้นตอนการทำโครงงานทั้งหมดจะเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับโดยที่ขั้นตอนการทำโครงงานนวัตกรรมทั้งหมดเนี่ยจะมี7ขั้นตอนนะครับซึ่งมีลักษณะที่เป็นวงจรนะครับเริ่มตั้งแต่การระบุปัญหาค้นหาแนวทางต้นร่างนวัตกรรมน้อมนำสู่แผนการดำเนินงานเป็นระบบค้นพบจุดอ่อนสะท้อนผลงานนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยคือการระบุประเด็นปัญหาหรือการระบุปัญหาตรงนี้เนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยได้เผชิญกับสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือเราได้ดูสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ครูจะกำหนดให้ต่อไปนี้นะครับแล้วเราเห็นว่าสถานการณ์นั้นมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นประเด็นที่ไม่สะดวกสบายในชีวิตประจำวันหรือสร้างความรำคาญใจสร้างความเป็นปัญหาสร้างความ ยุ่งยากใจในการที่จะดำรงชีวิตอยู่นะครับตรงนี้เราจะกำหนดเป็นปัญหาในขั้นตอนแรกของการทำโครงงานนะครับลองมาดูโจทย์ที่ครูกำหนดให้นะครับ คำสั่งก็คือให้นักเรียนดูวิดีทัศน์เรื่องนี้นะครับวิดีทัศน์ก็คือคลิปวิดีโอตัวนี้แหละครับที่ครูกำลังจะให้นักเรียนดูนักเรียนพอเดาออกไหมครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ถูกต้องเลยนักเรียนเห็นแล้วเป็นภาพเกี่ยวกับไวรัสแน่ๆเลยเป็นไวรัสโคโรนานะครับก็คือโรคโควิด -19 นั่นเองทีนี้เราดูวิดีทัศน์ชุดนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องระบุประเด็นปัญหาที่จะนำไปสู่การแก้ไขตามความสนใจของตนเองนั่นหมายความว่านักเรียนแต่ละคนจะเริ่มต้นการทำโครงงานนวัตกรรมตั้งแต่ เริ่มต้นดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนจะทำโครงงานนวัตกรรมที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นั่นหมายความว่าถ้านักเรียนระบุประเด็นปัญหาไปแล้วนักเรียนจะต้องใช้ปัญหานั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำโครงงานนวัตกรรมเรื่อยไปจนจบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ชมวิดีทัศน์ชุดนี้นะครับได้ดูวิดีทัศน์ชุดนี้ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิด -19 แล้วลองดูซิว่าเราสรุปประเด็นปัญหาออกมาเหมือนกันไหมนะครับ
ถ้านับถึงตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเวลาเกือบ 3 เดือนมาแล้วนะครับ ที่พวกเราได้ยินเรื่องโรคโควิด -19 แทบจะไม่เว้นแต่ละวัน เรารู้อะไรเกี่ยวกับโรคนี้บ้าง เป็นแล้วจะรักษาหายไหม จะป้องกันตัวยังไงไม่ให้ติดโรคนี้ ผมพริจิต บรรทม BBC ไทย จะเล่าให้ฟังครับ ตั้งแต่จีนแจ้งองค์การอนามัยโลกว่าเกิดการระบาดของโรคนี้อย่างเป็นทางการตั้งแต่ 31 ธันวาคมปีที่แล้ว จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ครับว่าต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้อยู่ที่ไหน ที่พูดกันว่าต้นตอของการแพร่ระบาดเกิดจากงูเห่าจีน หรืองูสามเหลี่ยมจีนที่ขายอยู่ในตลาดสดเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นสถานที่ที่พบผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกๆ นั่นเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นครับ ทีมผู้วิจัยสันนิษฐานนะครับว่างูอาจจะเป็นสัตว์ตัวกลางที่ส่งต่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้จากค้างคาวมาสู่คน เพราะว่างูที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินั้น ล่าค้างคาวในถ้ำกินเป็นอาหาร แต่ก็ยังมีข้อสงสัยนะครับว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้สามารถปรับตัวให้อยู่อาศัย และขยายพันธุ์ในร่างกายของทั้งสัตว์เลือดอุ่นและสัตว์เลือดเย็นได้ยังไง ทั้งหมดนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนตอนนี้ก็คือไวรัสนี้แพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก จนองค์การอนามัยโลกประกาศว่าเป็นการระบาดใหญ่ มีคนติดเชื้อเกิน 120,000 คนแล้ว และมียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า 4,300 คน ตัวเลขนี้ยังไม่นิ่งนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นไปอีก ทุกวันนี้เวลาเราคุยกันเรื่องโรคนี้นะครับ ก็จะมีอาการหลายอย่างเลย อาการบางอย่างก็จะคล้ายกับอาการของไข้หวัดใหญ่ แต่ถ้าจะเอาตามที่องค์การอนามัยโลกบอกเลย โรคโควิด -19 จะมีอาการดังต่อไปนี้ครับ เริ่มแรกเลยก็จะมีไข้ตามมาด้วยอาการไอแห้งๆ หลังจากนั้นราว1สัปดาห์ก็จะมีปัญหาหายใจลำบากครับ ผู้ป่วยที่มีอาการหนักก็จะมีอาการปอดบวมอักเสบร่วมด้วย ถ้าอาการรุนแรงมากก็อาจจะทำให้อวัยวะภายในล้มเหลว ส่วนกรมควบคุมโรคของไทยบอกว่าใครที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงการระบาดของโรคและมีอาการไข้ร่วมกับอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เช่นไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ ก็จะต้องรีบไปหาหมอทันทีครับ คนที่ป่วยเป็นโรคโควิด -19 จะมีอาการมากหรือน้อยแตกต่างกันไปครับ แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตทุกคน เพราะว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งเรื่องของเพศ อายุ สุขภาพโดยทั่วไป และก็ระบบสาธารณสุขที่ผู้ป่วยเข้ารับบริการด้วย แต่ผลการวิเคราะห์ข้อมูลคนไข้ที่จัดทำโดยองค์การอนามัยโลก ชี้ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงครับสำหรับกลุ่มคนที่มีโอกาสเสียชีวิตมากก็คือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง และก็อาจจะรวมถึงผู้ชายด้วย การวิเคราะห์ข้อมูลผู้ติดเชื้อหลายหมื่นคนในจีน พบว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุมากกว่าคนวัยกลางคนถึง 10 เท่าครับ ส่วนคนที่เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือมีปัญหาในการหายใจ จะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนปกติอย่างน้อย 5 เท่า และผู้ชายมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าผู้หญิงเล็กน้อยครับ นี่ก็เป็นเพราะว่าผู้ชายอ่อนแอกว่าในแง่ของภูมิต้านทานโรค ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้แน่ชัดครับว่าทำไมผู้หญิงถึงแข็งแกร่งกว่าในแง่นี้ นักวิจัยบางคนบอกว่าผู้ชายอาจจะมีความประมาทและมั่นใจว่าตัวเองจะปลอดภัยจากโรคร้ายมากเกินไป และก็ยังพบหลักฐานที่ยืนยันถึงทัศนคติแบบนี้ในงานวิจัยล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์จีน ที่ชี้ว่าผู้ชายอายุมากมักจะมีแนวโน้มที่จะมาเข้ารับการตรวจรักษาโรคโควิด -19 ที่โรงพยาบาลช้าเกินไปทำให้เมื่อมาถึงมักจะมีอาการที่อยู่ในขั้นรุนแรงแล้ว ซึ่งจะทำให้โอกาสในการรอดชีวิตน้อยลงอย่างมากครับ แต่ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งครับ จากข้อมูลที่ได้จากจีนพบว่าเด็กๆ จะไม่ค่อยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อติดเชื้อแล้วเด็กจะหายเร็วกว่าผู้ใหญ่ หรือไม่มีอาการหรือมีก็น้อยไม่ต่างจากเป็นไข้หวัดธรรมดา แต่เด็กที่มีอาการป่วยอื่นๆ อยู่แล้วอย่างหอบหืดก็อาจจะต้องระวังหน่อยครับ เพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้อาจจะทำให้อาการกำเริบขึ้นมาได้ คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญครับว่าจะป้องกันตัวยังไงไม่ให้ติดโรคนี้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็บอกว่าสามารถป้องกันได้โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก ดวงตา เนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นช่องทางที่จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายและติดโรคนี้ได้ครับ ทุกๆ คนคงรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการล้างมือเป็นหนึ่งในวิธีป้องกันไม่ให้ติดเชื้อไวรัส แต่ถ้าหากว่าเราล้างมือผิดวิธีอาจจะเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อไวรัสนี้ได้ เราลองไปดูวิธีที่ถูกต้องกันครับ
Take some soap, create a lather, clean the back of your hands, in between your fingers, the end of your fingers, your thumb, again your palms, your wrist and the top of your hand again. Rinse The soap off with water. Turn off the tap with the tissue to prevent cross-contamination. And then you discard of the tissue into a bin.
สำหรับการใช้เจลล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสนั้นจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์เกิน 70% ครับถึงจะฆ่าเชื้อไวรัสได้ แต่ว่าไวรัสที่ตายก็ยังอยู่บนมือเรานะครับที่ผ่านมาก็มีคนแนะนำสูตรแปลกๆในการทำเจลล้างมือนะครับอย่างการใช้เหล้าวอดก้าผสมกับว่านหางจระเข้ซึ่งแบบนี้ก็มีคำเตือนออกมาแล้วว่าไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าวอดก้ามีปริมาณแอลกอฮอล์น้อยกว่า 70% ครับคราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญอย่างเรื่องหน้ากากอนามัยที่กำลังขาดตลาดอยู่ในขณะนี้นะครับอย่างที่ได้ยินกันว่าในต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยคนส่วนใหญ่แทบจะไม่ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ส่วนในเอเชียหรือในบ้านเราขาดแคลนจนแทบจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วคำถามคือว่าหน้ากากอนามัยป้องกันไวรัสได้แค่ไหน ดร.เดวิด แคริงตันครับจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยลอนดอนก็ได้บอกว่าหน้ากากอนามัยแบบที่คนทั่วไปใส่กันนั้นไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียที่แพร่กระจายอยู่ตามอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือเหตุผลอธิบายว่าทำไมเชื้อไวรัสส่วนใหญ่ถึงสามารถถ่ายทอดสู่กันได้ เนื่องจากหน้ากากอนามัยชนิดนี้หลวมเกินไปไม่มีตัวกรองอากาศ แล้วก็ไม่มีที่ป้องกันดวงตาด้วย ยังไงก็ตามหน้ากากอนามัยแบบนี้อาจช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อจากการไอหรือจาม หรือการติดเชื้อจากมือสู่ปากได้ในระดับหนึ่งครับแต่ทางกระทรวงสาธารณสุขไทยก็บอกว่าควรใส่หน้ากากเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดอย่างเช่นรถไฟฟ้าครับส่วนการปิดปากเมื่อไอและจามผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้เอาแขนปิดปากอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับงดเอามือที่ยังไม่ล้างไปสัมผัสใบหน้าจะช่วยจำกัดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสที่จะก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจได้ครับตอนนี้นักวิจัยก็กำลังเร่งพัฒนาวัคซีนและเริ่มมีการทดลองกับสัตว์แล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะสามารถนำมาทดลองกับคนได้ภายในสิ้นปีนี้ครับแต่ถึงอย่างนั้นการผลิตวัคซีนออกมาฉีดให้คนจำนวนมากก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับประเมินว่ากว่าจะมีวัคซีนที่สามารถนำมาฉีดให้คนได้ก็น่าจะราวกลางปีหน้าในระหว่างที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนี้คนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จะได้รับการรักษาไปตามอาการจนกว่าร่างกายจะสามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัสนี้ได้เอง การกินยาปฏิชีวนะก็ไม่ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อโรคโควิด -19 แล้วจะต้องแยกตัวอย่าไปปะปนกับคนอื่นจนกว่าจะมีอาการหายดีครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆจาก BBC ไทยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารจาก BBC ไทยได้ทางเว็บไซต์และ Facebook รวมไปถึง IG ด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนท่านผู้ปกครองด้วย หลังจากที่ดูวิดีทัศน์เรื่องนี้แล้ว ท่านผู้ปกครองและนักเรียนได้ระบุประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าลักษณะสำคัญของประเด็นปัญหาที่จะใช้ในการทำโครงงานนวัตกรรมจะมีดังนี้นะครับ 1. ต้องเป็นปัญหาที่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำหนดให้นะครับ เป็นหรือเปล่าครับท่านผู้ปกครองนักเรียนลองดูซิ 2. เป็นปัญหาที่นักเรียนเนี่ยสนใจนะครับ เป็นปัญหาที่นักเรียนสนใจ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปัญหาที่คนอื่นสนใจ นักเรียนไม่ได้สนใจ การจะทำโครงงานในเรื่องนี้ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เป็นปีนะครับ นักเรียนอาจจะไม่ได้อยู่กับเรื่องนี้ไปจนจบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความสนใจของตัวเราเองนะครับ 3 เป็นปัญหาที่มีความน่าสนใจ นักเรียนคิดว่าประเด็นปัญหาที่นักเรียนกำหนดขึ้นหรือท่านผู้ปกครองกำหนดขึ้นนั้น มีความน่าสนใจไหมครับ ถ้ามีความน่าสนใจมันก็อาจจะนำพาให้นอกจากเรานั้นสนใจแล้วคนอื่นยังสนใจในปัญหาของเราอีกด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะรู้ด้วยว่าเราจะหาคำตอบหรือแก้ปัญหานั้นได้อย่างไรนะครับ นี่คือลักษณะสำคัญข้อที่ 4 ก็คือปัญหานั้นจำเป็นต้องค้นหาคำตอบหรือแก้ไขปัญหานะครับ และข้อสุดท้ายคือเป็นปัญหาที่ค้นหาคำตอบหรือแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ ปัญหาบางอย่างถ้ามันเกินความสามารถของเรา หรือเราไม่สามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ หรือเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริง ก็ไม่สามารถที่จะนำมาทำเป็นโครงงานนวัตกรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองและนักเรียนลองพิจารณาดูว่าประเด็นปัญหาที่ตัวเองกำหนดขึ้นนั้น เป็นปัญหาที่มีลักษณะสำคัญ 5 ประการดังนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นปัญหาที่มีลักษณะสำคัญ 5 ประการดังนี้ ก็เขียนคำตอบส่งใบงานให้กับคุณครูได้เลยนะครับ แล้วเอามาพูดคุยกันในห้องเรียนนะครับ แต่ถ้ายังไม่สอดคล้องอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ได้นะครับ แล้วก็ลองกำหนดประเด็นปัญหาใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนำส่งใบงานนั้นให้กับคุณครู ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีครับ